มาชวนทำขนมฟักทองมะพร้าวอ่อนทานกัน สูตรนี้เน้นแป้งน้อยๆแล้วก็เน้นเนื้อฟักทองด้วย ทำสูตรนี้เก็บเข้าไว้ตู้เย็นทานได้ 4-5 วันเลยนะ เอาออกมาทานยังนุ่มเด้งเหมือนเดิม ขนมของเราก็ยังนุ่ม เนื้อขนมของเราจะไม่แข็งคืนตัวเลย สูตรนี้หวานมันพอดี ขั้นตอนและวิธีทำไม่ยุ่งยาก ไปลงมือทำด้วยกัน ถ้าใครอยากทราบสูตร วัตถุดิบและอัตราส่วนจะแปะลงท้ายคลิปนะ เริ่มจากเราจะมาเตรียมฟักทองก่อนเลย ฟักทองที่ Kruabaanbiz ใช้นะจะเลือกเป็นฟักทองที่แก่จัดเลยนะ เพราะว่าเราต้องใช้ฟักทองที่แก่จัดเวลาเราเอามานึ่งทำขนมแล้วเขาจะไม่อมน้ำแล้วก็จะไม่คืนตัว ทำขนมออกมาแล้วขนมของเราจะได้มีความเหนียวนุ่มดี พอปอกเขาเสร็จแล้วเราก็จะนำเขามาหั่นให้ได้ชิ้นประมาณนี้ เวลาเรานำไปนึ่งจะได้สุกง่ายๆ นำเข้ามานึ่งใช้ไฟกลางประมาณ 15 นาทีนะ พอฟักทองของเราเริ่มสุกดีแล้ว เราก็จะนำฟักทองออกมาบดในขณะที่เขาร้อนๆอยู่ เพราะว่าเขาจะได้บดง่ายๆ บดให้เขาละเอียดดีเลยนะ บดประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว ขั้นตอนนี้เราก็จะมาเตรียมผสมแป้งกันเลย เทแป้งลงไปในอ่างผสม ในคลิป Kruabaanbiz ใช้แป้งมัน 100 กรัม แป้งเท้า 80 กรัม แป้งข้าวเจ้า 50 กรัม เกลือประมาณสัก 2 ช้อนชา น้ำตาลมะพร้าวประมาณ 200 กรัม น้ำตาลทรายขาวประมาณ 100 กรัม หรือปรับความหวานตามใจชอบได้เลยนะ กะทิประมาณ 600 ml ค่อยๆหยอดกะทิลงทีละน้อยๆแล้วก็นวดแป้งไปเรื่อยๆนะ สูตรและวิธีนี้จะทำให้ขนมของเรานุ่มเด้งดี ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว แล้วก็ใส่เนื้อฟักทองแล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป นวดผสมทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ ขยำแล้วก็นวดเนื้อขนมของเราไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว จากนั้นก็ใช้พลาสติกแรปไปประมาณ 15 นาที เพื่อให้เนื้อขนมของเราเซ็ตตัวดีนะคะ ในระหว่างที่เรารอขนมเซ็ตตัว เราก็จะมานึ่งถ้วยละลายสัก 10 นาที เคล็ดลับวิธีนี้จะช่วยให้ขนมของเราไม่ติดถ้วยเวลาเราแกะออกมานะ ขนมของเราเซ็ตตัวได้ที่แล้ว นำเนื้อขนมไปตักใส่ถ้วยตะไลได้เลย ก่อนตักขนมแล้วก็ให้คนทุกครั้งนะ และเราก็โรยหน้าด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปตามใจชอบเลย ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรง นึ่งขนมประมาณสัก 20 นาที ครบเวลาขนมสุกแล้ว ว้าว สีสวยน่าทานมากเลย นำเนื้อขนมออกมาวางไว้ให้เขาเย็นตัว ย้ำเลยนะ ต้องรอให้เนื้อขนมเย็นตัวก่อน ถึงจะแกะออกมาไม่ติดถ้วย ขนมฟักทองของเราเย็นตัวเซ็ตได้ที่แล้ว มาเรามาทำการแกะกัน ใช้ไม้พายแซะลงไปแล้วก็ดันเขาขึ้นมา แล้วก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลย ขนมฟักทองสูตร Kruabaanbiz พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เหนียวนุ่มข้ามวันโดยไม่ต้องอุ่นเลย ถ้าใครชอบทานฟักทองก็ลองทำทานดูนะ อัตราส่วนตามคลิปทำสูตรนี้จะได้ขนมออกมาประมาณ 38 ฝา ถ้าใครจะทำตามจดสูตรไม่ทันก็สามารถแชร์ไว้ดูได้นะ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเจอกันใหม่เมนูต่อไป สวัสดีค่ะ